ท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพของออนไลน์นะครับจับคู่มาเจอกับท่าน ไซย่านะครับ โอ้โห ไซย่าหรือเปล่าครับนะครับ ไม่ใช่ไซย่านะครับ ท่าน ไข่ยานนะครับ สถานฟ้านะครับ ชื่อแปลกๆนะครับ เราก็ไก่กาฟ้าครับแหมงงกับชื่อนะครับก็เป็นม้าโยงซ้ายนะครับจังหวะนี้ก็ปูสามเบี้ยขึ้นไปนะครับคู่ต่อสู้ก็เป็นม้าเทียมนะครับ ม้าเทียมทรงนี้ก็โยกม้าขึ้นไปนะครับ โยกม้าขึ้นไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ทิ่มริม จริงๆแล้ว ไก่เก้าฟ้าต้องเอาเรือมาไว้ใต้โคนก่อนนะครับเป็นจังหวะที่พลาดนะครับคู่ต่อสู้สามารถยกม้ามากินเบี้ยนะครับที่อยู่หน้าม้าเราได้นะครับแต้มนี้เรา ถ้าท่านใดจะนำไปเล่นนะครับ ต่อยอดนะครับก็ควรจะเอาเรือมา support ที่โคนก่อนนะครับทางด้านขวานะครับ เผื่อเขายกม้ามาจับเบี้ยเราจะได้ดันโคนไปปลูกได้นะครับ ก็เป็นที่วิธีแก้ไขนะครับจังหวะนี้ ผ่านไปแล้วนะครับคู่ต่อสู้ไม่เห็นครับดันโคนขึ้นไปครับ ต่อสู้ยกเบี้ยขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ บังคับให้เรากินตัดนะครับ ดีที่สุดคือกินตัดนะครับ งั้นเบี้ยเราจะโดนกินและเสียตำแหน่งนะครับ มอนยันหลักนะครับเบี้ยของม้าซ้ายขึ้นไปครับนะครับ ต่อสู้ปักขึ้นมาเราแรกเลยนะครับ เอาโคน หรือเอาม้าดีนะครับ จังหวะนี้เอาโคนดีกว่านะครับเอาโคนขึ้นไปนะครับ โยก ม้าขึ้นไปกินครับ นะครับ ก็จังหวะเมื่อกี้ที่อธิบายก็เป็นจุดอ่อนของไก่เก้าฟ้านะครับก็ต้องใช้เรือนะครับทางด้านปีกขวามา support ที่ชอชิง1ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทิ่มริม เพื่อปักสูงเป็นเบี้ยมรณะนะครับได้สูง2ตัวนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้โยนเม็ดขึ้นมานะครับโยนเม็ดขึ้นมา ดันโคนขึ้นไปครับนะครับ คู่ต่อสู้เอาเม็ดกินเบี้ยเลยนะครับ โอ้จะเอาเรือมา2ลำแน่เลยครับดูทรงแล้วนะครับ ก็จะบุกชุดใจนะครับอ่ะไม่ว่ากันครับเอาเบี้ยกินเข้าไปเหนียวไว้ก่อนนะครับพ่อสอนไว้นะครับ ก็เหนียวเหนียวมากๆก็คืออาจจะยังไม่ได้อาบน้ำนะครับทำให้ตัวเหนียวนะครับคู่ต่อสู้เอาเรือมาประกบคู่นะครับ ก็คงอยู่ไม่ได้นะครับเมืองบางกอกนะครับ ไปทางขวาก็ไม่ดีนะครับบางเกินนะครับ เราเลือกที่จะไปทางซ้ายดีกว่าครับไปอยู่ใต้ม้านะครับ เก็บขุนเข้าป้อมนะครับตำแหน่งของขุนม้าซ้ายนะครับอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับโดย มาตรฐานนะครับคู่ต่อสู้ยกม้าขึ้นมาจะส่งม้าขึ้นมาต่อม้าหรือเปล่านะครับ เรายกม้าทางด้านปีกขวาไปนะครับ ไปให้เม็ดผูกไอเบี้ยผูกนะครับ เรามีตำแหน่งที่จะรุกนะครับ รุก คาดกินเรือถ้าคู่ต่อสู้ไม่กินม้านะครับ บังคับให้คนต้องกินแล้วก็ เราได้หงายเบี้ย คู่ต่อสู้รู้ทันนะครับก็ยกม้าขึ้นมาเปิดทางเรือ เปิดทางเรือแบบนี้ต่อม้าด้วยนะครับเราไม่สนนะครับ เอาเรือมาคุ้มครองก่อนครับเอาเรือทางด้านปีกขวามาใช้งานนะครับ มาต่อเรือนะครับเราก็จะมีตำแหน่งที่เอาม้าไปรุก ได้เบี้ยหงายครับต้องการให้ได้เบี้ยหงาย จังหวะนี้คู่ต่อสู้จะเอายังไงนะครับเอาเรือมาต่อก่อนนะครับ พยายามชิงครองเรือนะครับ คู่ต่อสู้ก็ท่านนี้ก็บุกหน้าดูนะครับกินแล้วนะครับกินแล้วก็ใช้เม็ดกินขึ้นไปครับไป support เบี้ยนะครับเราจะได้ขยายโคนได้นะครับ เพราะว่าตัวของเราเนี่ย ได้เบี้ยตำแหน่งชอชิง5เนี่ยเป็นเบี้ยมรณะนะครับทำให้โคนของสีแดงนะครับติดนะครับ ตัวละครของเราเนี่ยตัวหมากของเราสามารถขึ้นไปเล่นได้ทุกตัวเลย แต่คู่ต่อสู้เนี่ยโคนหนึ่งตัวไม่ได้เล่นนะครับ คู่ต่อสู้ไม่ยอมให้เอาม้าไปรุกนะครับ จังหวะนี้เอาเรือตัดก่อนได้ไหมเรือตัดแล้วเอาม้าไปรุกกินโคนนะครับเราจะได้โคนฟรีหนึ่งตัวนะครับ เอาม้าไปรุกครับ คู่ต่อสู้อาจจะเอาเรือตัดโอ้โหตัดจริงๆครับโอ้โหไวมากนะครับคู่ต่อสู้ท่านนี้อ่ะกินเข้าไปครับ <coughs> ดันโคนมาดันเบี้ยขึ้นไปผูกดีกว่าครับ ดันเบี้ยขึ้นไปผูก ทำให้ม้าของสี นะครับ สีแดงขยับขยายได้ลำบากนะครับเรามีเรือนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเรือออกคลองนะครับ ก็เอาตัวไปหนุนก่อนครับใช้โคนหนุนก่อนนะครับฉีกออกไปทางปีกขวา อนาคตจะวิ่งลงบ่อนะครับแต่ต้องเอาเรือมาคุมครองฝั่งซ้ายมือให้ได้ก่อนครับนะครับแล้วโคนเราจะมีประสิทธิภาพมากนะครับ จังหวะนี้ขึ้นเม็ด กับขุนเอาอะไรดีเอาเม็ดก่อนนะครับ เม็ดขึ้นไปคุมพื้นที่นะครับ ขยับขุน เอาขุนขึ้นไปผูกเม็ดนะครับ เราจะเอาเรือออกคลองนะครับแต่คลองนี้คงออกไม่ได้ดีเท่าไหร่ ออกได้อยู่ครับมาจับม้านะครับ มาจับม้าที่ตำแหน่งชอชิง ไม่ใช่ตำแหน่งคอควายนะครับคู่ต่อสู้ ดันเบี้ยแบบนี้ก็เอาเบี้ยกินครับ เอาเบี้ยกิน ถ้าเขาเอาม้ากินเราเอาเรือไปจับเบี้ยนะครับก็ได้เบี้ยฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็มาค่อนข้างที่จะเป็นต่อเยอะนะครับเอาเรือมากันนะครับจับเบี้ยด้วยนะครับกันรุกด้วยนะครับ ที่ตำแหน่งขอไข่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะไหลโคนขึ้นไปนะครับอ้าว คู่ต่อสู้ถอดใจยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ดูจากตำแหน่งแล้วนะครับถ้าเราเอาเรือนะครับ ไปรุกนะครับปักเข้าไปนะครับถ้าหลุดเข้าไปได้นะครับขุนขึ้นมาก็ดันคนขึ้นไปก็ติดแต้มจนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ